โอ้สวัสดีครับวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอ สอนการเตรียมลิงก์นะครับ ที่จะให้ผมดึงจาก Shopee มาลง Lazada ผ่าน Bigseller นะครับแต่ว่าก่อนอื่นมาทำความเข้าใจเงื่อนไขนิดหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับใครที่มาผ่านมานะครับก็เป็นผมเนี่ยจะรับดึงสินค้าจาก Shopee ไปลง Lazada ผ่านระบบของ Bigseller นะครับโดยที่รับชิ้นละ 0.2 บาทเท่านั้นนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ 40,000 ชิ้นก็จนถึง 1 ล้านชิ้นเลยนะครับ ก็ หากใครเนี่ยยังไม่มีร้าน Lazada นะครับก็หากต้องการให้สมัครเปิดร้านเนี่ยผมคิดอยู่ที่ 1-20 ล้านเนี่ยอยู่ที่คิดเหมาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ก็ โอเคก็ถ้าใครยังไม่ทราบนะครับก็คือร้านใหม่ของ Lazada เนี่ยจะ1บัตรประชาชนเนี่ยจะลง จะเปิดร้านได้20 ล้านนะครับแล้วก็1ล้านเนี่ยร้านใหม่เนี่ยจะ ลงสินค้าได้แค่ 2,000 ชิ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ถ้าจ้างผม 40,000 ชิ้นก็ต้อง เปิด 20 ล้านนั่นเองนะครับหรือถ้าใครจะลงมากกว่านั้นก็ต้องมีร้านที่มากขึ้นก็ต้องมีบัตรประชาชนที่มากขึ้นนั่นเองนะครับโอเค ต่อมาเงื่อนไขที่จะต้องเข้าใจกันนะครับก็คือ 1 ผมจะมารับลงสินค้าประเภทอาหารเสริมเลยจาก Shopee นะครับคือ Shopee เนี่ยเขาลงอาหารเสริมได้แต่ Lazada เนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้ลงนะครับคือลงได้แต่ผ่านยากมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ให้เสียเวลามา คัดจากอาหารเสริมจาก Shopee เลยหรือบางทีเนี่ยบางหมวดหมู่นะครับจะมีพวกยาต่างๆที่ Lazada เขาไม่ให้ลงนะครับแต่ Shopee ก็ต้องลงได้นะครับอย่างเช่น ยาหยอดจมูกสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมีสิทธิ์ที่เราถ้าเกิดเราลงแล้วเราจะโดนหักคะแนนร้านค้านะครับ โอเค นั่นคือกฎข้อที่1นะครับกฎข้อที่2นะครับ ก็คือหากสินค้าที่ลูกค้าเลือกมานะครับถูกหักคะแนนจาก Lazada เนี่ยทางเราจะไม่ขอรับผิดชอบอะไรนะครับเพราะว่า ผมก็ไม่สามารถ จะเลี่ยงได้นะครับผมจะคัดกรองมาให้นะครับคือผมสามารถคัดกรองคำต้องห้ามที่มีสิทธิ์จะโดน Lazada หักคะแนนเนี่ยหรือโดน Lazada แบนเนี่ย มีผมจะเตรียมมาให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ต่อให้เตรียมยังไงระบบ AI ของLazada เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะมีคำไหนอีกแล้วกันนะครับโอเคดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ขอให้ลูกค้าเข้าใจว่าลูกค้าต้องรับผิดชอบ ตรงส่วนนี้เองนะครับ ตรงส่วนนี้ เองนะครับผม โอเคข้อ3นะครับแจ้งกับเราก่อนนะครับว่าต้องการลงสินค้าแบบ1ล้านเนี่ยแบบแบ่งหมวดหมู่หรือไม่แบ่งนะครับอย่างเช่น สมมุติคุณจะเปิด20ล้านลง 40,000 ชิ้น นะครับชิ้นละหมดล้านหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น 2,000 ชิ้นถูกไหมฮะ ถ้าเกิดอยากจะแยกหมวดหมู่ก็ อย่างเช่นร้านแรกเนี่ยเป็น กระเป๋าสะพายข้าง จาก Shopee ย้ำนะครับเป็นหมวดหมู่จาก Shopee นะครับ คือถ้าไปเอากระเป๋าสะพายข้างของShopee มาบอกว่าโอเค ลงแยกหมวดหมู่นะดังนั้นคุณจะต้องหากระเป๋าสะพายข้างให้ได้ครบ 2,000 นะครับต้องหาได้ครบ 2,000 จาก Shopee นะครับ โอเคแล้ว ถ้าไม่แบ่งก็ไม่เป็นไรก็คือลงไปเรื่อยๆเลยคุณเอาลิงก์อะไรมาให้ผมผมก็จะ ค่อยๆลงจนกว่าจะครบ 2,000 แล้วพอ ชิ้นที่ 2,001 1นะครับไม่ใช่100นะ 2,001 เนี่ยผมก็จะไปลงให้ร้านที่2ประมาณนี้นะครับ โอเคแต่ถ้าเกิดแยกมาคุณก็ต้อง หาให้ครบแล้วก็ต้องแจ้งผมด้วยว่า หมวดหมู่นี้ คือลิงก์อะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเอาลิงก์มาให้ผมนะครับ ก็แยกลิงก์มาให้ผมหน่อยนะครับว่าลิงก์นี้ของหมวดหมู่ไหนนะครับโอเค แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับไปเจอวิธีการกันเลย นิดหนึ่งแล้วกันครับนิดหนึ่ง ถ้าคุณแยกหมวด ให้คิดไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอในนี้เลยดีกว่าโทษทีฮะก็วิธีที่1นะครับในการเอาลิงก์มานะครับ คือ1เราเลือกหมวดหมู่ได้เลยนะครับอย่างเช่นผมจะเอากระเป๋าสะพายข้างนะครับก็เข้ามาที่หมวดหมู่กระเป๋าเลยนะครับแล้วเลือกกระเป๋าสะพายข้างอย่างนี้ แล้วสามารถติ๊ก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 พวกนี้ได้หมดเลยกรุงเทพ ปึ๊บปึ๊บกรุงเทพ แล้วก็ร้านแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับวิธีการเนี่ยให้คุณดูคร่าวๆว่า มี50หน้าใช่ไหมครับ เตรียมไว้ก่อนนะครับอันแรก เอาลิงก์นี้มานะครับคุณก็เตรียม นี่นะครับ แล้วคุณก็อาจจะเปลี่ยนหน่อยนี่ผมแนะนำแต่ลูกค้าสามารถจัดการยังไงเองก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ใช้ Excel นะครับอย่างเช่นตรงนี้ผมเป็นเรื่องกระเป๋า สะพายข้างจะแยกยังไงก็ได้แล้วแต่ลูกค้านะครับลูกค้าต้องเป็นคนที่ เป็นคนตัดสินใจเองนะครับ นี้กระเป๋าสะพายข้างใช่ไหมฮะมี50หน้า ตรงนี้อย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็1หน้าเนี่ยมี60ชิ้นเดี๋ยวนะครับ60หรือ30กว่า1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 5 60มี60ชิ้นนะครับก็ตีให้ลูกค้าตีคร่าวๆมาว่าชิ้น ใส่สูตรก็ได้นะครับปึ๊บ คูณ 60ก็จะ ลิงก์แรกเนี่ยก็จะมีประมาณ 3,000 ชิ้น นะครับ เพราะว่ามันมี 50 หน้านะครับ คือลูกค้าทำเองได้เลยนะครับ แค่จดอันนี้ผมแนะนำคร่าวๆนะครับ แล้วผมจะบอกแนะนำว่า ต่อให้ สินค้ามี 3,000 ชิ้น แต่จริงๆ ตอนลงผ่าน Bigseller เนี่ย อาจจะได้ไม่ครบนะครับ อาจจะลงผ่านไม่ครบ ดังนั้นต้องเผื่อให้ผมหน่อยนะครับ เผื่อให้ผมหน่อย อย่างเช่น 3,000 ชิ้น1 ล้านมีได้ 2,000 ชิ้นถูกไหม ก็ ตีไว้ว่าต้องบวกไปสัก 1,000 ชิ้นเนี่ยกำลังดีนะครับ ก็ 2,000 ให้ได้สัก 3,000 แล้วกันนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย ระบบไอตัวดูดของ Bigseller ครับนี่นะครับ ตัวนี้ เนี่ยฮะอันนี้ผมก็จะใช้โปรแกรมดูดเอานะครับ บางทีเนี่ยมันดูดมาแล้วก็มันใช้งานเขาเรียกอะไรไง รูปภาพมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะได้ ลงให้มันครบ 2,000 นั่นเอง ขอโทษทีครับ พูดอะไรเนี่ย ติดขัด <laughs> โอเค นี่คือรูปแบบลิงก์ที่ 1 นะครับ ต่อมานะครับ รูปแบบลิงก์ที่ 2 คือ เรา search จากตรงนี้เลยนะครับ เราอยากได้กระเป๋าสะพายข้าง เรา search อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ แต่วิธีการ search ชื่อผมอยากให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ให้เราลองกด next ไปหน้าหนึ่ง มันจะขึ้นตรงนี้นะองค์ลิงก์นะครับ มันจะขึ้นเพจเท่ากับ ผมอธิบายว่าให้เราลบ1นะครับ เนี่ยตอนนี้เราอยู่หน้า 2 แต่ตรงนี้มันเขียนเพจเท่ากับ 1 ดังนั้นอันนี้มี 55 หน้า ให้เราเปิดไปหน้าสุดท้ายก่อนครับ ก็คือหน้าเพจเท่ากับ 54 ดูว่ามันมีสินค้าถึงหรือเปล่า เห็นไหมฮะ วิธีนี้มันจะ ไม่ค่อย work ตรงที่ หน้ามันไม่ค่อยถึงนะครับ เนี่ยมันเป็นหน้าหลอกต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ผมเลือกกระเป๋าสะพายข้างผู้หญิงแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมลองเช็คหน้าอีกที มีหน้ามาแล้ว มี50 หน้าก็ต้องใส่เพจเท่ากับ 49 ผมขอเช็คที่ 1 ว่ามีถึงไหม อย่างเงี้ยถึงนะครับ อย่างเงี้ยถึง เห็นไหม ต้องเช็คให้ผมหน่อยนะครับ ว่ามันมีถึงจริงหรือเปล่า มันจะช้าหน่อยนะครับ Shopee เนี่ย โอเค อย่างเงี้ยได้นะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเพจเท่ากับ 0 กลับมาให้ผมด้วยนะครับ ตอนส่งมาให้ผมเนี่ย โอเค คุณจะเลือกเรียงจากน้อยไปมากอะไรอย่างนี้ก็ได้หมดเลยนะครับ จะเลือกติ๊กอะไรตรงเนี้ยฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ สมมติผมเลือกอันนี้เป็นลิงก์ที่2ตรงนี้ก็มี 50 หน้าก็ใส่สูตรลากลงมาเลยนะครับ เนี่ยปลดมุมล่างมุมขวาปุ๊บอย่างนี้ คุณจะได้รู้ว่าตอนนี้คุณมีประมาณ 2,000 2,000 คูณบวก 2,000 ก็เป็น 4,000 ชิ้นละนะครับ เพราะว่าผมให้เผื่อไปไว้สัก 1,000 นะครับ ให้หาแบบเนี้ยเผื่อไว้สัก 1,000 เพราะว่า 3,000 ชิ้นจริงๆ อาจจะใช้ได้แค่ประมาณ 2,000 ชิ้นนะครับ โอเค แบบที่ 3 นะครับ แบบที่ 3 คือ คุณไปหา ร้านที่คุณชอบเลยนะครับ นี่ อย่างเช่น ร้านไหนขายดีบ้างเนี่ย ขายแล้ว 1 ชิ้นเนี่ย 29,000 ชิ้น ร้านนี้เป็น ร้านแนะนำที่ขายดี ผมก็แบบ เฮ้ย เราอยากได้ร้านนี้ วิธีการนะครับ ให้กดที่สินค้าทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับ แล้ว ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็มาดูว่าคุณมีกี่หน้าเนี่ย แล้วคุณก็ copy link มาใส่นะครับ แต่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นร้านค้า 1 หน้าจะมีแค่ 30 ชิ้นนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ 1 หน้าจะมีแค่ 30 ชิ้น ตรงนี้มีแค่ 2 หน้าเผลอๆ 2 หน้ามันอาจจะ คือ 2 หน้ามีหน้าที่ 2 ก็มีอยู่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่เต็ม 2 หน้าด้วยซ้ำเห็นไหมฮะ อย่างนี้คุณก็ต้อง คือจริงๆอันนี้แล้วแต่คุณเลยว่าคุณจะทำแบบผมหรือเปล่านะครับ จะแบบนี้ก็ได้ หรือเปล่า หรือ แล้วก็ หรือว่าคุณจะเอาลิงก์มาให้ผมก่อน แค่คุณแยกหมวดหมู่มาให้ผม ถ้าเกิดคุณต้องการเปิด1ร้าน1หมวดหมู่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็แยกหมวดหมู่ให้ผม คุณเอาลิงก์มาให้ผมก็ได้ เดี๋ยวผมบอกเองว่าสินค้าขาดหรือเปล่า ถ้าสินค้าขาดเดี๋ยวผมค่อยขอลิงก์คุณเพิ่มนะครับ แต่ให้คุณคิดไว้ก่อนว่า ลิงก์เนี่ย เขาเรียกอะไรดี มันมีโอกาสที่ดึงได้ไม่หมดนะครับ หมายถึงว่า อย่างที่ผมบอก3,000 ชิ้นเนี่ย อาจจะเอาไปลงได้แค่ 2,000 ชิ้นนะครับ ก็ให้เผื่อๆไว้นะครับ โอเค นี่คือแบบที่ 3 นะครับ ก็คือมาเลือกร้าน นะครับ จริงๆก็หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว แบบที่ 1 คือเลือกหมวดหมู่เลยนะครับ แบบที่ 2 ก็คือ ใช้คำ search นะครับ ใช้คำ search แบบที่ 3 ก็คือเลือกร้าน แต่ผมบอกอย่างนิดนึงนะครับ เลือกร้านเนี่ยจะต้องเป็นร้านที่ให้เลือกดีๆนะว่าเขาขายสินค้าประเภทเดียวกันหรือเปล่านะครับ อย่างเนี้ยเขาขายกระเป๋าโอเคมันยังอยู่ในกระเป๋าอยู่บางทีมีเครื่องประดับอย่างเงี้ยคุณก็ต้องรับให้ได้นะครับ หรือถ้าเกิดคุณอยากเฮ้ยคุณอยากไล่แค่กระเป๋าของร้านเนี้ยคุณก็ต้องเลือกกระเป๋าของเขาด้วยเลือกหมวดหมู่กระเป๋าของเขาด้วยเห็นไหมฮะ แล้วมันอาจจะได้สินค้าน้อยลงนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาให้ผม นะครับ เอาลิงก์มาให้ผม นี่นะครับนะอย่างนี้ เพราะว่าบางร้านเนี่ยเขาขายจิปาถะนะครับ ถ้าคุณเลือกสินค้าทั้งหมดอย่างนี้ ถ้าเลือกสินค้าทั้งหมดแล้วไม่เลือกหมวดหมู่เนี่ย บางที คุณจะได้สินค้า คนละประเภทกันนะครับ โอเคก็ จริงๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ เงื่อนไขมีประมาณนี้จริงๆที่ต้องเตรียมมาให้ผมก็พอคุณพร้อมแล้วคุณหาสินค้าตามหมวดหมู่อะไรของ Shopee ครบแล้ว ก็ค่อยส่ง มาให้ผมนะครับทาง LINE นะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำให้นะครับตามคิว โอเคครับ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ